สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่าพาแฟนเพจแฟนคลับมาเช็คราคางัวราคาควายอยู่ที่ตลาดบ้านคำเตยนะครับเด้อ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับผม ตอนนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้เดินทางมาฮอด โดนเติบนะครับเนาะ ถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับ ได้หลายคลิปอยู่ครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามาหา ตลาดควายนะครับเนาะ ควายรู้สึกว่าสินำเข้ามาบ่หลายนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะตลาดควายก็ได้ มาฮอดแล้วครับ ตลาดวัวควายตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญ เอามา มาฮอดแล้วครับผม ควายนะครับเนาะควายสาวบ่ครับเนี่ย
แม่น
ครับผมถ้าถ้าได้ตัวหลายปานใดล่ะครับเนี่ย
ก็ สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทควายสาวบ่ครับ
มันมาได้เลยล่ะ
อ๋อควายสาวอยู่ควายสาวอยู่แต่ว่ามันแล้ว ทั้งสองบ่ครับ
ตัวตัวตู้นี่มัน
ตัวตู้มาเนาะครับเนาะ ควายตู้เขาเลยยืนยิ้มฟันบ่มีแม่ตู้นี่ ในห้อยเพิ่นเอิ้นแม่ตู้เนาะครับเนาะแม่ตู้นี่ท้องแล้วครับผม
แม่น แม่น
ชื่อหนึ่งได้สอง แล้วแม่นี่แหละครับ แม่นี่เป็นไงครับนี่ท้องหรือไปยัง
ยัง
แม่นี่ยังเนาะครับเนาะควายสาวครับผม
แม่นี่ไม่ทำ
สองสาวนี่ แม่ตู้นี่ประกันท้องเนาะครับเนาะ
ประกันท้องห้องที่ออกแล้ว
หอมสิออก ใกล้สิคลอดแล้วครับผม ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้าเด้อนะครับเนาะไปหาร้อยสามสิบนาะครับเนาะแม่ตู้ ร้อยยี่สิบห้าไปหาร้อย สามสิบพุ่นนะครับผมแล้วว่าเฉียดฉิวเนาะครับเนาะสามสิบ แม่นี่ก็สี นี่เกณฑ์ ไล่เลี่ยกันนะครับผมความสูง แต่ว่าแม่นี่สาวยังไม่ทันได้ผสมนะครับเนาะ เพิ่นมีอยู่สองสาวนี่นะครับเนาะโอ้แม่นี่เงาหางใหญ่ดีครับผมหางเล็กหางลามดี ขนสีดอกเล้านะครับเนาะแม่นี่บั้นท้ายใหญ่ แล้วแม่ตู้นี่มีดีกีตรงที่ว่าเพิ่นประกันท้องให้แล้วเนาะครับเนาะ ครับผม สองสาวนี่ขึ้นมาอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับ เอามีเบอร์โทรบ่ครับฝากไว้น้ำเนี่ย
อยู่นำผู้หญิง
ใช่ครับผู้นี้ ผู้ใดเนาะบ้านผู้สะพายกระเป๋าบ่ครับผู้ใด
ไปไสล่ะ บ่แม่นเดะ
พิกัดบ้านอยู่ก็ได้ครับบ้านอยู่บ้านหยังเนาะครับ
เดี๋ยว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  เพิ่นอยู่บ้านใด
เดี๋ยวผมแวะมาถามใหม่นะครับเด้อ
อ่า
เบอร์โทรอยู่นะครับแม่บ้านเพิ่นครับผมไปหาแม่บ้านเพิ่น นี่ห้อยเพิ่นบ่จดไว้เนาะครับเนาะ แม่ลูกคนหนึ่งห้อยเขย่า ไปท้ายทำลงไปสองเทื่อเนาะครับเนาะชื่อได้ครับ อาจจะมาถามอีกเนาะครับเนาะโอ้แม่นี่แม่ เออมึงควายสาวบ่ครับ ควายสาวของเจ้าบ่ของของใคร
บ่จ้า ของไผ
ควายสาวครับผม น้าหอยเพิ่นว่าบ่แม่นนะครับ บ่แม่นเจ้าของนะครับเนาะ
แปดห้าไป
อ๋อเพิ่นมาหาซื้อครับ
ขายเลย
สายเนื้อโอ้
ตีเขาจังหวะทุกว่า
โอ้ไม่ใช่สายเนื้อครับสายผู สายเนื้อสายผูโอ้ดอนนี่ก็ผูครับผม แม่หนูคือเดนอบัดเนาะ แม่เดียวครับผม หลายปานใดนะครับเนี่ย
อยากได้สามหมื่น
เพิ่นนายฮ้อยเพิ่นอยากสามหมื่นนะครับเด้อ สมไว้แล้วบ่เนาะครับแม่เนี่ย
สมแล้วครับ
สมแล้ว
สมเก่าเจริญ
สมก็เจริญพร้อมครับนี่แม่เนี่ย
ครับ
เอกสารครบนะครับเนาะ เอกสาร
สมตัวเด้
อ๋อสมตัว
สมตัวเก่าเจริญซื้อคนซื้อมานะ
อ๋อครับครับครับ
เก้าเจริญนะ
ครับผม
อยากได้เห็นเศร้าหาสันดีว่าได้ว่า
มันเปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ
เว้าก็เพิ่นว่าสามหมื่นซื่อๆ
สองหมื่นห้าพันนะครับ
ให้เจ้าบ่าว ตัวนี้บ่ซื้อบ่ตัวผู้
นะครับย่อมเยาเป็นย่อมเยาเหรอครับเนี่ยสองหมื่นห้าพัน
โอ้ยซื้อกระดอกกระเดียกล้วยตัวละแสนเขาพอดี
คุณนะครับ
กูนี่อยากได้เศร้าสอง
นายฮ้อยเพิ่นจมพูดพูดแล้วครับ
ว่าจักหน่อยสิได้ปั้นรูปเบิ่งพู้นแหล้ว
มันไทย เพิ่น ขายดีอยู่ครับผม ขายลายพึ่งเหรอครับเนี่ย เพิ่นมักอยากได้ก็ยังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเนาะโทรมาหาในห้อยนะครับเนาะ เอาฝากเบอร์ไว้นะนะในห้อย
พูดเบอร์ผมน้ำเพิ่น
นี่พี่ป่ะ ฮะ ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
ห้าสามแปดสาม
ห้าสามแปดสาม มีควายอีกแม่หนึ่งครับผม ร้อยสี่สิบเมตรนะครับเนาะ ความสูงพัน
ศาสตร์มัน
แม่ลูกบัวเนี่ย
ซื้อได้ลูก คือคือว่าบักพุ่นเดียวนี่
แม่ลูกวันไหนห้อยเนี่ย
แม่เดียว
แม่เดียว
แม่แยกลูกมา
แม่แยกลูกมาเนาะครับเนาะสมไว้แล้วบ่ครับ
สมผมก็ได้เดือนหนึ่งสมตัว
ผมตัวมาได้เดือนหนึ่งนะครับเนาะหลายปานใดนะครับราคาเพิ่น
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าโอ้ความสูงเพิ่นนี่หลายอยู่เด้อครับเด้อ
ความสูงร้อยสี่สิบขึ้น
ร้อยสี่สิบบวกอยู่เนาะครับเนาะความสูงเพิ่น
ผมก็ได้ลูกตัวหนึ่งตัวสองค่าท้อง
ตัวสองนี่สิ
ผมก็ได้เดือนหนึ่ง
ตัวสองนี่เพิ่นสมไว้ได้เดือนหนึ่งแล้วครับผม เป็นแม่บอกเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่แต่ก่อนนี่ราคาหลักแสนนะครับเด้อ แสนแก่ๆพุ่นล่ะครับถึงสองพุ่นล่ะแนวนี่ ผมสูงได้เนาะครับเนาะเอ้า ราคาครับหลายปานใดเนาะนี่
ห้าหมื่นห้า
ราคาย่อมเยาย่อมเยาครับผมเออเผาใหญ่เป็นใหญ่พุ่นล่ะครับ กีบเล็บจีเท่า นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยงามเป็นงามนะครับเนาะกีบเล็บจีเท่าเพิ่น สวยสดงดงามนะครับกีบเล็บจีเท่าเออเผาก็ใหญ่เป็นใหญ่นะครับ บรรทายก็ได้การดีนะครับเด้อควายแม่นี่เนาะครับเนาะเอา เบอร์โทรมาแน่ในห้อย
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดสามห้าหนึ่ง
เจ็ดสามห้าหนึ่ง อันอยากได้ควายอย่าลืมเด้อครับเด้อ อยากได้แบบใด
โทรมาจ้านี่
เงี้ยเงี้ยยาวๆสูงๆเพราะว่า เน้นว่าแม่ลูกก็สั่นลูกแม่พร้อมเด้อสั่นก็ได้เด้อครับเด้อยังโทรหาในห้อยเพิ่นน้องครับเนาะ นะครับแข้งขาเขาเขาเพิ่นได้การดีอยู่ ฟังอยากได้ก็ยังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม โอ้ฟังทางผุนไหม ดอนทางพี่ดอนผูด้วยครับเด้อ ดอนผูก็สิบ่ทำเนาะเนาะครับเนาะ เป็นตีเป็นสายเนื้อไป เอามาเบิ่งทางนี้ครับผม ควายสาวสีดอกเหลา มีสีดอกเหลาแม่หนึ่งเนาะครับเนาะแม่หนึ่งขนสีไหมครับผม สีไหมทั้งคู่น่ะทั้งสีดอกเหลาทั้งคู่เลยนะครับเนาะ ควายคู่นี่ ควายสาวทั้งคู่นะครับเนาะ
สาวครับค่อยสาว
ครับผมหลายเป็นแน่เลยครับคู่นี่
คู่นี้ก็ว่าหกกว่าครับ
เท่าไรครับ
หกกว่า
หก
หกสิบหกหกสิบหกคุณ
หกหมื่นหกพันนาะครับเนาะควายสาวอัตลักษณ์ดีด้วยครับเด้อ แล้วบัวขาวใหญ่เนาะครับเนาะ เอามา กำทางบันไทยเพิ่นบันครับผมบันไทยเพิ่น เงาหาง เหลือกินเนื้อใส่ครับเงาหางเพิ่นก็ได้ ความสูงร้อย ร้อยสามสิบได้นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับเนาะ แต่ว่าความสูงคู่ขี้กันทั้งสองตัว บ้านในห้อยช่างใดครับเนี่ย
บ้านอยู่โคกเหงาสายมูลครับ
โคกยาวไซมูลเนาะครับเนาะใกล้ๆบ้านโศกข้าวบานครับผมใกล้ๆอำเภอไซมูล ของแถมเพิ่นก็พุ่นนะครับสองกำเนาะครับเนาะเต็มๆเพิ่นแถมให้เบิดเลยครับนะ ที่เพิ่นกำไว้อยู่นะครับเนาะ เอาครับเอาเบอร์โทรมาเนี่ยครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
สี่หกสองห้าครับ
สี่หกสองห้าครับผม โอ้ นี่แม่ลูกอยู่เด้อครับเด้อ ไฟแม่ลูกอยู่นะครับเนาะ เจ้าของเพิ่นอยู่นำบ่แล้วครับ ส่วนมากก็มาลามไว้เดียวมีแต่ บ่ภาษา งัวบ่ภาษาควายเนาะครับเนาะในห้อยก็ได้บางตัวเพิ่นก็ได้ขายแล้ว แต่คันตีตาไว้จังซี่ได้ขายแล้วเด้อครับเด้อ แม่นึงใหญ่อยู่ครับผม ก็สิเพ่งเล็งไปหาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะ โอ้ใหญ่นี่ตัวแม่โอ้ โอ้แม่ใหญ่นี่ตัวผู้ครับผม บ่แม่นตัวแม่เนาะครับเนาะ
บ่ถือ ไง
เอ๊ะใหญ่ๆอยู่ใต้ต้นไม้ของไผเนาะยาย
ไส จักของไผ
เขาจะมาลามไว้โอ้จูงลัดธงซะว่าเหรอ จูงลัดธงเนี่ย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นำนะครับเนาะ ไฟเข้ามาบ่หลายครับมันเข้ามาก็มีแต่ซุ้มเก่าๆแหน่ ก็บ่อยากถ่ายทำซ้ำเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิเบื่อ เซ็งนะครับเนาะถ่ายทำแต่ตัวเก่าหลายก็ได้ บ่ใช่เจ้าก็สิบ่ถ่ายทำให้ เสียความรู้สึกนะครับเนาะ เอานะครับ คลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับที่ ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ นี่นะครับบรรยากาศภายในตลาด